สวัสดีครับ ตัวนี้เครื่องแพ็คกล่องนะครับ ดูด้านในนะฮะยังใส่กิ๊บอยู่นะฮะ นะครับ เครื่อง ใช้งานได้ปกตินะครับ มีสวิตช์ปิดเปิด ทางเราจะแถมสายรัดเนี่ยฮะอยู่5ม้วนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะดูวิธีการใช้งานนะครับเอาฝาปิดลง เดี๋ยวนะฮะอุปกรณ์ เนี่ยฮะที่แถมมายังใหม่กิ๊บอยู่นะฮะ ปิดเลย ตัวนี้เป็นตัวเร่งอุณหภูมินะฮะสวิตช์ปิดเปิดตัวตัดเดินหน้าถอยหลังนะครับ ง่ายๆนะครับแค่ดึงสายแล้วเอามาคล้องเสียบ ดึงไว้ แล้วไปล่อนในรู เปิดสวิตช์หรือยังนะ <laughs> สวิตช์ไม่ได้เสียบ เนี่ยฮะ มันจะ ตัดอัตโนมัตินะฮะปลั๊กไม่แน่นนะ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวรอใหม่นะครับดูมุมกว้างๆ เสียบ นะฮะมันจะรัดเองแล้วตัดเองนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับรัดอีกทีให้มันแน่นๆเลย นะฮะ ดูการรัดแน่นเลยนะครับ เนี่ยครับ สบายเลยครับพอละพอละพอละ ยกตัว เนี่ยฮะที่แถมไปนะครับสายรัด5ม้วนนะครับ1 2 3 4 5ผมใช้ขนส่ง ไปรษณีย์ไทยครับเก็บเงินปลายทางธนนัทนะครับ เนี่ยฮะ แถมให้ครับ ตามนี้แล้วกันนะครับ ฝากด้วยครับ